สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาดูดอกบัวค่ะ อันนี้เป็น ดอกบัวนอกนะคะ ไม่ใช่ของไทยจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่รู้ว่าดอกดกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความแตกต่างจากบัวของไทยก็คือ สีชมพูเข้มมากเลยค่ะ ตัวนี้ กำลังแย้มๆนะคะ ยังไม่บาน อันนี้ขนาดปลูกอยู่ใน ถังสีนะคะ ยังออกดอกให้ตั้งสามดอกนะคะ อีกดอกหนึ่งคือยังไม่บานนะคะ นี่ค่ะเป็นถังสีนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ดอกดกมากๆเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่อ Red Lotus หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าท่านผู้ชมหรือว่าใครรู้นะคะ ก็ลองก็บอกหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรค่ะนี่ตอนตูมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เวลาบานเนี่ย ขอบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็บานต้องสองวันนะคะ นี่นะคะ เป็นพันธุ์ที่ดอกดก แล้วก็สีเข้มสวยมากเลย ก็คือจะไล่สีนะคะจากข้างในสีเหลืองขาวชมพูค่ะ